คลินิกภาษาไทย บัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 13 ค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ นครา อ่านว่า นครา หมายถึงเมืองใหญ่ค่ะ ต่อไป นคะเรศ อ่านว่า นคะเรศ หมายถึงเมืองเช่นกันค่ะ ต่อไป นพคุณ อ่านว่า นพคุณ หมายถึงทองเนื้อบริสุทธิ์ค่ะ ต่อไปค่ะ นพมาศ อ่านว่า นพมาศ หมายถึงชื่อของสนมในสมัยพระร่วงนะคะ มาดูคำต่อไปเลยค่ะ ณภา อ่านว่า ณภา หมายถึงท้องฟ้า คำต่อไปค่ะ นมัสการ อ่านว่า นมัสการ หมายถึงการกราบไหว้พระภิกษุค่ะ มาดูคำต่อไปนะคะ คำว่า น้อยหน่า อ่านว่า น้อยหน่า เป็นผลไม้นะคะ ต่อไปค่ะ นักขัตตฤกษ์ อ่านว่า นักขัตตฤกษ์ หมายถึงฤกษ์จากการโคจรของนักษัตรนะคะ ต่อไปค่ะ นักษัตร อ่านว่า นักษัตร หมายถึงรอบเวลากำหนด 12 ปีนับเป็น 1 รอบนะคะ 1 รอบเรียก 12 นักษัตรนะคะ ก็คือ 1 ปีนั่นเองนะคะ ใช้สัตว์เรียกแทนปี เช่น ปีชวดแทนด้วยหนู ปีขานแทนด้วยวัวนะคะ อันนี้ใช้เฉพาะในคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ คำต่อไปค่ะ นันทนาการ อ่านว่า นันทนาการ หมายถึงกิจกรรมที่ทำเวลาว่างเพื่อความเพลิดเพลินนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่าใน อ่านว่าใน หรืออ่านว่านัยยะก็ได้นะคะ หมายถึงความหมาย ความหมายอย่างอื่น มาดูคำต่อไปเลยค่ะ คำว่า นัยตา อ่านว่า นัยตา หมายถึงดวงตา คำต่อไปค่ะ นัยยนา อ่านว่า นัยยนา หมายถึงดวงตาเช่นกันค่ะ คำต่อไปค่ะ นาฏศิลป์ อ่านว่า นาฏศิลป์ หมายถึงศิลปะแห่งการละครหรือการฟ้อนรำนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ น้ำอมฤต หรืออ่านว่า อมฤตะ หรืออ่านว่า อมฤต หรืออ่านว่า อมฤตะก็ได้ค่ะ หมายถึงน้ำทิพย์ค่ะ นักเรียนสังเกตดีนะคะว่าอ่านหลายแบบนะคะ ต่อไปคำว่านิทรา อ่านว่านิทรา หมายถึงนอนหลับนะคะ คำต่อไปค่ะ นิทาน อ่านว่านิทาน หมายถึงเรื่องเล่าสืบต่อกันมาค่ะ คำต่อไปค่ะ นิทานชาดก อ่านว่า นิทานชาดก หมายถึงชีวประวัติในอดีตของพระพุทธเจ้านะคะ อันนี้เป็นเรื่องเล่าของศาสนาพุทธนะคะ มาดูคำต่อไปเลยค่ะ นิทานปรัมปรา อ่านว่า นิทานปรัมปรา หมายถึงเรื่องเล่าสืบต่อกันมา โบราณแล้วนะคะ เล่าต่อๆกันมาอย่างโบราณมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ นิมิต อ่านว่า นิมิต หมายถึงเครื่องหมายแสดงเหตุ หรือว่าลาง หรือว่ามีเค้ามูลมาก่อน หรืออาจหมายถึงการสร้างการแปลงก็ได้นะคะ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะ อ่านจบแล้วนะคะ เรามาฝึกแต่งประโยคกันต่อเลยค่ะ มาดูคำว่านัยตานะคะ เราจะแต่งประโยคได้ว่า อินทิรามีนัยตาสีน้ำตาลค่ะ นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านแล้วก็ฝึกแต่งประโยคกันต่อที่บ้านนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 14 ค่ะ คุณครูฝากกดติดตามนะคะ